สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดคอมเมนต์ใน Facebook กันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เลยค่ะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินด้วย Google กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย เราก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึงสามช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่สองก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่สามก็จะเป็น Cryptocurrency ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการแล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลย แล้วเมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดคอมเมนต์ใน Facebook กันนะคะ แล้วก็จะคลิกที่ Facebook กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ โพสต์ที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องเป็นโพสต์สาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ ต่อมาในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ถัดมาในส่วนของบริการนะคะ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันตามนี้เลยนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า Facebook นะคะ แล้วก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันเลยเนาะ และส่วนจำนวนของคอมเมนต์นะคะ เราก็จะใส่เป็นสิบคอมเมนต์แล้วกันนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้ง คือตอนที่เราใส่ยอดคอมเมนต์เสร็จแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่คอมเมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่สองนาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่สามสิบเก้าบาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรานะคะ ระบบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้บริการสะสมครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณก็จะปลดล็อกซีรีส์จีนนะคะ ดูได้ทุกเรื่องเลย ฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขก็รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลย เอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะ เราก็จะไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากใช้เว็บไซต์ที่ดีแบบนี้นะคะ ก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทกันอีกด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ และทุกออเดอร์ของเพื่อนคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งใช้ยิ่งได้คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาสงสัยหรือว่าต้องการให้ช่วยจัดการนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะมีทีมแอดมินนะคะ พร้อมดูแลตลอดเวลาเลย ติดต่อได้ง่ายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็จะไปที่ติดต่อแอดมินกันเลยเนาะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ เพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะ มาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะ และในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปนะคะ ก็ไปที่ Attach ไฟล์กันตรงนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์นะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วมาคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook กันนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์ของเราก็ยังไม่มีเลยนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดคอมเมนต์ของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์ของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ